แอนก็ดีใจที่จะได้กลับบ้านแล้ว แล้วก็อยากบอกว่าแอนทำเต็มที่ แอนทำเต็มที่จริงๆ ก็ไม่ผิดหวัง สวัสดีค่ะ แอนอยากจะมาขอบคุณทุกคนนะคะ ที่มาให้กำลังใจแอนเสมอ แล้วก็แอนพร้อมที่จะลุยต่อ แอนพร้อมที่จะสู้ต่อ แอนพร้อมที่จะลุยและสู้ต่อกับทุกๆคนนะคะ แอนก็ดีใจที่จะได้กลับบ้านแล้ว แล้วก็อยากบอกว่าแอนทำเต็มที่ แอนทำเต็มที่จริงๆ ก็ไม่ผิดหวัง เพราะว่า I gave it everything I had, and thank you for celebrating yourself with me. I love you all.